กราบสวัสดีสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนสำนักไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกทุกวันนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม หกหก นะครับแอดเหนือนะครับแอดเหนือนะครับ ข้อมูลบนนะครับท่านผู้ชม ข้อมูลบนนะครับให้มานะครับ สามตัวนะครับ ยาวๆเลยนะครับ สามหนึ่งแปด สามสองเจ็ด สามสองแปด สามแปดหก สามแปดเจ็ด สองตัวบนนะครับท่านผู้ชม หนึ่งแปด สองแปด สองเจ็ด แปดหก แปดเจ็ด สองตัวล่างนะครับท่านผู้ชม เจ็ดสาม เก้าสาม ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าเก้า สองตัวล่างอีกรอบนะครับ เจ็ดสาม เก้าสาม ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าเก้านะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ แอดเหนือนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม หกหก นะครับ อาจารย์เชษฐ์เมืองอุบลนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ อาจารย์เชษฐ์เมืองอุบลนะครับ งวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม สามตัวให้มาสามชุดนะครับ สี่หนึ่งเจ็ด เก้าสี่ห้า ห้าหนึ่งสี่ อีกรอบนะครับ สี่หนึ่งเจ็ด เก้าสี่ห้า ห้าหนึ่งสี่ สองตัวนะครับให้มาสี่ชุดนะครับท่านผู้ชม หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด เก้าสี่ สี่ห้า หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด เก้าสี่ เก้าห้า นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ อาจารย์เชษฐ์เมืองอุบลนะครับ นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ตามต่อนะครับ งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม หกหก นะครับ อยากเห็นคนถูกหวยนะครับ เน้นบนตรงๆนะครับ สามตัวนะครับ อยากเห็นคนถูกหวยนะครับ บนตรงๆนะครับ ให้มานะครับ หลักร้อยนะครับ หลักร้อยให้หลักเจ็ด หลักสิบให้หลักแปด หลักหน่วยให้หลักเก้านะครับ หลักร้อยนะครับ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า หลักสิบนะครับ แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดสาม แปดสี่ แปดห้า หลักหน่วยนะครับ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ เน้นบนตรงๆนะครับ อยากเห็นคนถูกหวยนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ผิดถูกขออภัยด้วยนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับงวดนี้โชคดีมีโชคทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ กราบสวัสดีครับ